ในส่วนของเทคนิคนะคะเราก็มองว่า ยิ่งนานวันก็ยิ่งแรงตกนะคะเพราะว่าในกราฟรายวันเนี่ยสามารถยังรักษาความถึงจะยังสามารถรักษาความเป็น sideway บนเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า วันเอาไว้ได้นะคะขณะที่กราฟ หกสิบ นาทีเนี่ยกลับมาส่งสัญญาณซื้อแต่ก็ให้มุมมองว่าไม่น่าจะไปได้ไกลนักนะคะเพราะว่าถ้าดูในกราฟ หกสิบ นาทีจะเห็นว่าดัชนีเนี่ยหลุดจากการเป็นกรอบ up trend นะคะมาสร้างเป็นรูปแบบ broadening แทนนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยล่าสุดอยู่แถวๆบริเวณเส้นแนวต้านนะคะที่มาพร้อมกับมีสัญญาณ bearish divergence จากเครื่องมือ Modify Stochastic นะคะทำให้ถ้าหากว่ายังไม่รีบเบรกแนวต้านที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ขึ้นไปเนี่ยก็จัดว่ายิ่งมีความเสี่ยงทางลงมากขึ้นทุกขณะนะคะเพราะฉะนั้นก็ยังน่าจะรอซื้อเมื่ออ่อนตัวนะคะแนวรับก็มองไว้ที่ หนึ่งสี่สองศูนย์ กับ หนึ่งสี่หนึ่งศูนย์ นะคะแล้วก็วางจุดถอยที่ หนึ่งพันสี่ร้อย นะคะส่วนแนวต้านก็จำกัดบริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ Stock View ตัวแรกจึงตัวบ้านปูนะคะบ้านปูนี่จะเห็นการสร้างฐานตั้งแต่ปลายเดือนที่ผ่านมานะคะแล้วก็มีการดีดตัวขึ้นได้เมื่อวานนี้นะคะพร้อมสัญญาณหนุนจาก อาร์ เอส ไอ แล้วก็ Modified Stochastic นะคะโดยเฉพาะตัวหลังที่ก้าวขึ้นมาออกจากเขต Oversold ได้นะคะก็แนวโน้มมีโอกาสที่จะปรับขึ้นต่อแนวรับของบ้านปูก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเจ็ดบาทห้าสิบ นะคะแนวต้าน สามสิบ กับ สามสิบเอ็ด บาทสลึงนะคะแล้วก็ cut loss ที่ สิบเจ็ด ถัดมาเป็นตัว ที เอฟ ดี นะคะตัวนี้นี่เบรกแนวต้าน อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า วันขึ้นมาด้วย volume หนาแน่นนะคะแล้วก็เครื่องมือเนี่ยยังปรับค่าขึ้นได้เรื่อยๆนะคะ เอ็ม เอ ซี ดี ก็อยู่เหนือ Signal Line แล้วก็ Zero Line ได้แล้วนะคะแนวโน้มก็ถือว่ากลับมาดีนะคะถ้ามีการอ่อนตัวช่วงสั้นเราก็มองแนวรับที่ เก้าบาทเจ็ดสิบ นะคะแนวต้านถัดไปจะอยู่ที่ สิบจุดแปด ถึง สิบเอ็ด นะคะแล้วก็วางจุด cut loss ที่ เก้าบาทห้าสิบ ตัวสุดท้ายเป็น เอ็น อี พี นะคะตัวนี้นี่เพิ่งจะเริ่มเดินหน้าขึ้นมาด้วยสัญญาณซื้อจากเครื่องมือระยะสั้นนะคะแล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยก็ทำท่าจะให้สัญญาณซื้อตามมาได้ได้ในเร็วๆนี้นะคะแล้วก็เมื่อวานก็มีแรงซื้อเข้ามาอย่างหนาแน่นนะคะเราก็มองแนวรับของ เอ็น อี พี ที่ หนึ่งบาทสามสิบเจ็ด ต้าน หนึ่งบาทสี่สิบสี่ นะคะถ้าผ่านได้ก็จะไปอีกทีที่ หนึ่งบาทห้าสิบ แล้วก็ cut loss ที่ หนึ่งบาทสามสิบหก สตางค์ค่ะปิดประชุมในส่วนเทคนิคค่ะ